ครับ วัตถุประสงค์ของงานนะครับ ภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นการประชุมประจำปี ซึ่งเราทำทุกปีนะครับเป็นสิ่งที่ระบุในธรรมนูญของกลุ่มว่าปีหนึ่งเนี่ย กรรมการบริหารนะครับบอร์ดอำนวยการก็จะมาประชุมกัน แล้วก็มาประชุมกับสมาชิกโดยพร้อมโดยพร้อมเพรียงกัน สาระในส่วนที่เกี่ยวกับภาคีก็จะเป็นการรายงานสิ่งที่ทำปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็สิ่งที่จะทำในปีถัดไป แล้วก็มีการประชุมถ้ากรณีที่มีการตกลงเรื่องข้อ นะกฎระเบียบต่างๆขององค์กรก็จะพูดคุยกันในกลุ่มสมาชิก นั่นเป็นส่วนแรกนะครับที่เราพูดคุยกันในปีนี้ ส่วนที่สอง ก็เป็น เรื่องของ งานทางด้านสิทธิมนุษยชน ซึ่งเราต่อยอดไปและปีนี้เนี่ยบังเอิญว่า เรารู้สึกว่าสถานการณ์ในประเทศไทยเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชน เรื่องของการใช้อำนาจทางการเมือง แล้วก็ ไปล่วงละเมิดสิทธิของพลเมือง มันเกิดขึ้นนะครับชัดเจนมาก แล้วก็ เราได้ต่อสู้กันมานะตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่นะเข่นฆ่าประชาชนมาแล้วนะครับตั้งแต่ปี ห้าสอง ห้าสาม ช่วงหลังๆเนี่ยเราก็ดูแล้วว่าความเป็นธรรมมันไม่เกิดนะครับสองมาตรฐานยังอยู่ วิธีการที่จะแก้ปัญหามันไม่เป็นในแนวทางที่จะทำให้ทุกฝ่ายยอมรับได้ เราก็มองว่า ความเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องปากท้องเศรษฐกิจ เรื่องของสิทธิของพลเมือง เสรีภาพของพลเมืองนะครับแล้วบรรยากาศทางการเมืองทั่วไปเนี่ย มันทุกฝ่ายเดือดร้อนไปหมด เราก็เลยคิดว่าอยากจะสะท้อนภาพความจริงเหล่านี้ให้พี่น้องคนไทย แล้วก็พี่น้องต่างชาติ องค์การสิทธิมนุษยชนทั่วโลกผู้นำทั่วโลกเนี่ยได้รับรู้ แน่นอนสมัยนี้เนี่ยถ้าเราจะเชิญพวกนั้นมาเนี่ยเปลืองเงินเปลืองทองการจัดการมันก็เหนื่อย เราใช้เทคโนโลยีอย่างนี้แหละครับ ถ่ายทอดไปนะครับแล้วก็มีนิทรรศการซึ่งเราก็จะเอาไปใช้ได้อีกหลายที่ แล้วเราก็ถ่ายทอดออกมาเป็นภาพเป็นเสียงส่งไปที่ต่างๆ นะครับแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้ชาวโลกได้เข้าใจว่าประเทศไทยวันนี้มีปัญหานะ ถ้าเป็นคนไทยเองก็ต้องเข้าใจปัญหาของพวกเรากันเอง ส่วนต่างชาตินะครับก็จะได้รู้ว่าคนไทยโดยเฉพาะเพื่อนที่มาร่วมงานวันนี้ซึ่งนับร้อยนะครับต่างคนต่างแสดงความเห็นของตัวเองเราก็จะพิมพ์แล้วก็ส่งต่อไปยังสื่อต่างๆ แล้วก็องค์การต่างๆ ซึ่งก็คงจะแพร่กระจายไปทั่วโลก รวมทั้งรัฐบาลของประเทศต่างๆ ซึ่งเป็นมิตรประเทศ ซึ่งเขาก็ห่วงใยแล้วก็อยากจะมามีส่วนร่วม เมื่อเราสะท้อนสาเหตุปัญหาจากมุมมองของพวกเรา มีภาพมีเสียงไปให้เขาเนี่ยก็หวังว่านะครับการที่วันหนึ่งถ้าเราจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือ เช่น วันนี้หลายคนก็ไปขอลี้ภัยต่างชาตินะครับ หลายคนก็นะครับอยู่อย่างไม่มีความสุข หลายคนก็อาจจะเป็นห่วงแล้วก็อยากให้ต่างชาติเข้ามามีส่วนร่วมในการทำให้คนไทยพูดจากันหาทางออกให้มัน นะให้มันได้โดยสันติวิธี สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆที่เราอยากจะทำเพื่อสังคมไทยนะครับวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะถูกมองว่านะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางการเมืองหรือไม่อย่างไรเนี่ยแต่ผมยืนยันในฐานะประธานบริหารผู้ร่วมก่อตั้งนะครับในนามของกรรมการบริหารแล้วก็บอร์ดอำนวยการแล้วก็สมาชิกทุกท่านว่าสิ่งที่เราจะทำวันนี้มันเป็นเรื่องที่สวยงามเป็นเรื่องที่เกิดจากจิตใจที่ห่วงใยบ้านเมืองมองพี่น้องร่วมชาติเป็นพี่เป็นน้องมองว่าปัญหาของบ้านเมืองนั้นเราคุยกันได้ แล้วพอจะมองเห็นสาเหตุได้แล้วก็เมื่อเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงแล้วเนี่ยทุกฝ่ายที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาหรือทำให้ปัญหามันเลวร้ายลงเนี่ยก็จะได้เข้าใจแล้วก็ปรับเนื้อปรับตัวนะครับซึ่งวิธีการที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหานั้นนะก็เป็นเรื่องที่ทางด้านสิทธิมนุษยชนสามารถจะช่วยได้บ้างเราอยู่ต่างประเทศนะครับไม่กังวลในเรื่องการพูดความจริงต่างๆเราก็จะพูดในสิ่งที่ควรจะพูดแต่บนรากฐานของการมองทุกคนเป็นมิตรมองทุกคนเป็นเพื่อนร่วมชาติแล้วก็มองว่าการดูความจริงและพูดอย่างสร้างสรรค์นั้นมันจะนำไปสู่ความเข้าใจร่วมกันแล้วการตกลงกันได้ในที่สุด ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่สามารถนะครับห้ามไม่ให้เกิดการฆ่าฟันกันอีกมันได้เกิดขึ้นมาตลอดตามประวัติศาสตร์ที่เราเห็นวันนี้แต่เราก็หวังว่าครั้งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ มันจะอยู่ในมิติที่นะครับอยู่ในสายตาชาวโลกคนทำก็ต้องตระหนักว่าทำแล้วมันมีผลนะนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดให้มันจบโดยเร็วเถอะแล้วก็ได้เรียนรู้โดยเร็วว่าต่อสู้กันไปห้ามหันกันไปโดยที่แล้วเอาหลักกูมากกว่าหลักการนะครับมันเป็นไปไม่ได้โลกมันเปลี่ยนต้องเข้าใจโลกต้องปรับให้ทันแต่ว่าการจะทำสิ่งต่างๆร่วมกันนั้นมันต้องมีข้อตกลงไม่ใช่กฎของกูกฎของคณะกูกูดีอยู่ฝั่งเดียวนะแต่มันต้องเป็นการฟังเสียงที่หลากหลายแล้วก็เอามาตรฐานสากลมาจับแล้วใช้เวทีที่พูดกันสร้างสรรค์ไม่ใช่ใส่ความข้างเดียวปิดปิดหูปิดตาข้างหนึ่ง เราก็หวังว่านะครับความเคลื่อนไหวเล็กๆตรงนี้เนี่ยมันจะได้จุดกระแสที่มันใหญ่ขึ้นต่อไปแล้วร่วมไม้ร่วมมือกันวันนี้ก็ดีใจที่พี่น้องหลายส่วนที่มาเนี่ยนะครับด้วยความเข้าใจในเจตนาดีด้วยตัวตนของพวกเราที่ทำงานสามปีเนี่ยก็รู้ก็เห็นก็ชัดสิ่งใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนั้นนะครับวันหนึ่งมันก็จะพิสูจน์กันทั้งหมดเหมือนกับที่ได้พิสูจน์ผ่านมาพี่น้องก็ยังมีความเชื่อมั่นแล้วก็มาร่วมงานกันแล้วก็วันนี้เราไม่ได้ทำผิดกฎหมายกฎหมายอะไรเลยนะครับมีแต่การพูดจากันในเรื่องที่จะแก้ปัญหากับบ้านกับเมืองเอาความจริงมาตีแผ่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็ต้องขออนุญาตขอบคุณฝากขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องกับงานนี้นะครับคณะกรรมการบริหารทุกท่านบอร์ดอำนวยการพี่น้องสมาชิกพี่น้องแถว แอล เอ นะครับน่ารักมากๆนะครับให้ความร่วมไม้ร่วมมือมีน้ำจิตน้ำใจทำให้คนที่ทำงานเรามีความหวังว่าเมืองไทยเนี่ยคนที่มีจิตใจดีงามคิดสร้างสรรค์มีความกล้าอยู่ในตัวยังมีอยู่มากมายและผมก็หวังว่าพลังบวกอย่างนี้แหละจะเป็นพลังที่นำไปสู่การร่วมไม้ร่วมมือกัน แก้ปัญหาของบ้านเมืองเราให้ได้ก่อนที่มันจะลุกลามกันนะครับจนตายเลือดท่วมท้องช้างแล้วก็เสียหายจนยากจะเยียวยาเหมือนประเทศหลายประเทศเช่นอิรักหรือว่าประเทศอัฟกานิสถานนะครับเราต้องมองกันในแง่ดีนะครับแล้วก็สู้กันให้กำลังใจทุกท่านแล้วก็ขอปรารถนาตัวเองว่าจะนะ รวมพลังของพี่น้องไทยที่เป็นพลังบวกช่วยกันต่อสู้นะในแนวทางที่มันถูกต้องเป็นอารยะแล้วก็นำไปสู่การแก้ปัญหาร่วมกันของพี่น้องไทยทุกสีทุกหมู่ทุกเหล่าให้ได้ในที่สุดนะครับขอบคุณมากๆครับ